สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับ ก่อนอื่นก็ขอทักทายแฟนๆของ The List กันก่อนนะครับ วันนี้ครับผมหยิบอีกหนึ่งข่าวนะครับที่เป็นสื่อนอกนะอย่าง Kpopstarz เขาเอามาลงเอาไว้นะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับดาราไอดอลนะครับ K-pop ที่ทำลายสถิติ Guinness World Record ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็แน่นอนแล้วครับใกล้จะส่งท้ายปีแบบนี้ก็คงต้องมีข่าวอะไรแบบนี้ออกมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ย้อนกลับไปครับเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองครับ Guinness World Record เนี่ยเขาเพิ่งประกาศรายชื่อคนดังที่ทำลายสถิติในปีนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ รายชื่อศิลปินนะครับมี K-pop หลายคนเลยนะครับที่ประสบความสำเร็จในเหตุการณ์สำคัญครั้งนี้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญมากๆของศิลปินดารา K-pop นะครับ ซึ่งก็มีอยู่หลายคนครับที่ได้รางวัลตรงนี้ไปครับ แต่หนึ่งในนั้นที่ผมจะไม่พูดถึงคงไม่ได้นั่นก็คือลาลิสหรือว่าลิซ่าของเรานั่นเองครับ แน่นอนครับไม่มีชื่อลิซ่าได้ยังไงครับ หลายๆคนรู้กันดีเกี่ยวกับรางวัลนี้เนาะลิซ่าครับสมาชิกจากวง Blackpink นะครับเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวเนี่ยในเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งมิวสิกวิดีโอเพลง lalisa เนี่ยทำลายสถิติทั้งของโรเซ่นะครับ แล้วก็เป็นมิวสิกวิดีโอบน YouTube ที่มีผู้ชมมากที่สุดในฐานะศิลปินเดี่ยว K-pop ด้วยนะครับ ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ มิวสิกวิดีโอถูกกดชมนะครับ ถูกกด play ถูกรับชม ถูกเสพ ถูกอะไรก็ว่าไปครับ มากถึง เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งนะครับ เป็นตัวเลขที่สูงมาก สูงปรี๊ดเลยครับ สูงประหลอดแตกเลยครับ ซึ่งนอกจากนั้นนะครับ ยังทำลายสถิติของ Taylor Swift ด้วยครับ สำหรับซิงเกิล Me นะครับ ที่มีผู้ชมสูงถึง หกสิบห้าจุดสอง ล้านครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ย้อนกลับไปครับ เขาเปิดตัวครั้งแรกเมื่อเดือนเมษาปี สองพันสิบเก้า นู่นแหละครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับตลิสด้วยนะครับ ถือว่าเป็นรางวัลที่เราทราบกันอยู่แล้วแหละว่าก่อนหน้านี้เขาได้รางวัลนี้เนาะ แต่ว่าพอดีทางด้าน Guinness เนี่ยเขาเพิ่งประกาศออกมาเพราะว่ากำลังจะสิ้นปีนะครับ ก็รวบรวมรายชื่อแล้วก็ประกาศครับ เสร็จแล้ว Kpopstarz เนี่ยเขาก็ไม่พลาดที่จะหยิบข่าวดีๆแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับตลิสด้วยอีกหนึ่งรอบครับ เป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่หนึ่งรางวัลบนโลกใบนี้เลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จัก Guinness World กันมาตั้งแต่เด็กนะครับ ซึ่งมันเป็นรางวัลที่แบบยิ่งใหญ่การันตีความสุดยอดในด้านนั้นๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นสถิติโลกนะครับ ซึ่งแน่นอนครับการที่ลิซ่าทำลายสถิติอะไรต่างๆได้แบบนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าลิซ่าเป็นศิลปินที่มีเบสฐานแฟนคลับที่แบบว่า loyalty ลิซ่ามากๆเลยนะครับ รักน้องแบบสุดๆเลยอ่ะ พร้อมใจกันสตรีมมิ่งพร้อมใจกันฟังนะครับ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะครับ ที่มีแฟนคลับน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับ ตอนนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ